นะครับเรื่อง
ค่ะ
เพลิงฉิมพลีโอ้น่ารักมาก
อ่าแฟนคลับมานี่ตัวจริงเลย
จริงๆตอนนี้ก็มีละครรีรันตอน
ค่ะ
ตอนบ่ายๆนะครับช่องเจ็ดนะครับเรื่อง ใช่อสูรน้อยในตะเกียงแก้วนะครับของช่องเจ็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยว
อืม ค่ะ
อีกไม่น่าจะเกินปลายปลายปีนะครับมาได้ชมกับละครเรื่องใหม่นะครับก็มีเพลิงฉิมพลีนะครับทางช่องสามนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็มีผลงานเพลงให้เราติดตามกันหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวเพลงใหม่จะออกแล้วนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นรอติดตามกันนะคะสาวๆตรงตรงนี้บอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆทำอะไรอยู่ผลงานอะไรรู้หมดอ่านะคะ
ครับผม <laughs> ผมจ้างมาเองแหละ
จ้างเท่าไหร่คะ สองบาท
<laughs> บาท ประหยัดจังเลย
นี่นี่ <laughs> ทองม้วนสองสองอันป่ะ อันนี้ก็มาแล้วนะไม่ได้ไม่ได้จ้างอันนี้แฟนคลับคนจริงนะคะไหนแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของเต็งหนึ่งคะขอเสียงหน่อยเร็ว
ครับผม ใครใครส่งเสียงขอให้รวยอ่ะ
เออ
เห็นไหมพี่ มันต้องอย่างนี้เขาว่ากันว่าคนไทยเนี่ยอยู่กับเรื่องโชคลางมานานแล้ว
คือ อย่างนี้คุณต้องให้หวยแล้วล่ะงวดหน้า
<laughs>
สองหนึ่ง
ทำไมให้อย่างนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
อ๋อเอาอย่าบอกเขาสิ
อะไรนะฮะ ปีหน้ายี่สิบเอ็ด
ใคร
ยี่สิบสองแล้ว คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นพี่จะสามสิบแล้วหนูเอ้ย
อุ้ย ใช่ป่ะ แล้วใครบอกยี่สิบเอ็ดอ่ะ จริงป่ะ
เออขอบคุณนะครับ
จริงป่ะจะสามสิบจริงป่ะ
ผมยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
จริงเหรอ ดูก่อนเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ด นี่ใครอยากยี่สิบเจ็ดแล้วยังหน้าแบบนี้นะ
เออ
ส่วนใครที่บอกว่าอายุเลขสามไปแล้วแล้วเดี๋ยวหน้าเด้งมั่นใจว่าตัวเองหน้าเด้ง
ครับ
เตรียมโชว์ตัวเตรียมยกมือเพราะว่าเดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกให้ใครที่บอกอายุสามสิบขึ้นไป
ใช่แล้ว ครับผม
นะหน้าเด้งแข่งกันกับคุณเต็งหนึ่งนี่แหละ
เดี๋ยวเล่นเกมกันเนาะ
นะจ๊ะ ถูกต้องอ่ะตอนนี้เพลงพร้อม